สวัสดีครับวันนี้ผมต้นคนอีสานครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับมายามดูดัก ปลานะครับผม ครับมากับจันตั้มนะครับผม เดี๋ยววันนี้
วันนี้เราจะไปซุ่ม เสี่ยงสูบสูบซุ่มเสี่ยง
แหม <laughs> พาไปดูปลาครับผมพี่น้อง
อาจารย์อาจารย์หลำเหลาตำนานไว้
<laughs>
ถ้าเราไม่สูบซุ่มเสี่ยงเขาจะมาแย่งเราหมด
อ่า อ่า โอ้ไปดูกันครับผมโอ้รอยหนู รอยหนูเต็มไปหมดเลย ช่วย โอ้นี่
อุ้ยนี่อู้มันขุดอาจารย์
เออนี่
อุ้ยไม่ไม่ล่าสุด
เออ
อาจารย์ วิ่งมาด้วย
มีที่ดักเนาะ
นี่ไงนี่ไงมันออกจากนี่ นี่ได้
ใช่ไหม
ออกจากทุ่งนา
เออเนาะออกจากทุ่งนานี่
ถ้าปลาลำไม่เห็นนี่เรียบร้อย
เรียบร้อยนี่ลองเดิน นี่นี่ รอยเดิน นี่นะครับบรรยากาศทางไปที่ดักปลาของเรานะครับผม ไม่ได้ดูมาสามวัน นะครับ เดี๋ยวจะให้อาจารย์ตั้มยกให้ดูเนาะ จะหมานบอวันนี้
ฝูงปลานิล ฝนใหม่ไงฝน
โอ้ไม่ได้เอาปืนมาเนาะ อืม
แต่เราน่าจะเอาแห
โอ้นี่ โอ้ ตัวนี้ยังใหญ่เลยพี่น้อง โอ้นี่
เนี่ย เดี๋ยวก่อนฝนมันตก แสดงว่ามันต้องมา น้ำมันลง ไปไหน
มามามา ในหัวปลานิลยังใหญ่เลย น้อง
เห็นแต่หลังเลยเหรอนี่คือปาก ตัวใหญ่ นั่นแหละตัว
โอ้
เห็นไหม ปากโผล่วอเลยอ่ะ ดูอ่ะหายใจปาก
โอ้
ใหญ่ขนาดขึ้นหลังเนี่ยเห็นแต่ปาก
เฮ้ย ตัวใหญ่เลยน้อง ปลานิล มันไม่กลัวอีกนะนั่น
มันฝน น้ำมันไหลลงกันพอน้ำมันไหลปุ๊บ มันขึ้นมาเล่นน้ำนี่นี่เห็นไหมเนี่ย พวกกระดิดพวกอะไรเนี่ยเทียบเลยเนี่ย
อืม
เดินมาช็อตเอา มัน ผมดื้อครับผมมึนครับ ผมดื้อครับผมมึนครับ ผมดื้อครับโอ้
นี่ปลา
นู่นน่ะ ข้างโอ้โหเพียบผมดื้อครับ
มันอยู่ให้เห็นเฉยเลย
ดื้อไหม จานผมดื้อไหม
เออดื้อจริง
ปลามันเยอะจัด เห็นไหมเห็นไหม
ใช่ไซผมหายแล้วเปล่าวะอาจารย์ ต้องดักไว้ตรงนี้แหละ อ่ะ
อืมอืมเป็นเอา ก็รู้ว่าของแก
อ่ะอาจารย์ยก เดี๋ยวผมไปทางนู้น นู่นนู่นใส่อยู่ฝั่งนู้น พอเข้าบ่เนาะ จะใส่ผมคืนนะ
ได้
ไม่เงียบแท้
แกจำรอยตัวเองไปเลย ใส่น้อยเกินนี่
อุ้ย นี่ตัวหอย ตายแล้ว
เปล่า
เปล่าเลย น้องเลยไม่เข้าสักตัว ไม่เป็นอย่างนั้น ฮะ
คนยามแล้ว
เนาะ
อืม
อืม
คนยามแล้ว
ใส่ไป
เหรอ
น่าจะเข้านะตั้งสามวัน อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ใส่ไว้ครับ วันนั้นเข้าเต็มเลย
อืม
เอาไปให้ปลาโลด
อืม
ตั้งหลายตัว
นี่จะกดดักเลย แกยัดล่างไม่ดีไง
อืม
แกเห็นล่างไหมนี่ ถ้าล่างมันทะลุทะลวงออกได้ ปลามันก็จะไม่วิ่ง ไง แก เสี้ยนเก่า
ผมว่าเขาไม่ยกแน่นอนเลย
โยก อืม
เออ เรียบร้อยครับพี่น้อง
เดี๋ยว
เดี๋ยววันหลังมา มาย่ามครับผม วันนี้ก็ไม่มาแล้วครับ โอเค
น่ะเห็นไหมขึ้นยังลอยอยู่
น้อง ปลาลอย
ปลาอะไรวะ
ปลานิล
โอ้ยนี่นี่วะ
ตัวเบลอเลย ไม่ยอมมุดอีกครับน้อง
ขนาดเล่นน้ำยัง ยังเฉยอยู่
เออ ปลาขาวเด่น
ไม่ใช่ปลานิลปลาขาวพวกปลาขาวหัวแข็ง
อืม
อืมเต็มลอยเป็นแพอยู่ข้างๆนู้น
อืม
นี่คือหัว ธรรมชาติเนาะ
อากาศดีครับพี่น้อง ปลาลอย ไปครับ